สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า BENELLI TRK502 ครับรถคันนี้เป็นรถปี 2019 เลขไมล์ 3,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มแบบ Full Option แบบนี้เลยจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ เลขไมล์คันนี้ครับนี่มาครับ วิ่งมา 3,959 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันหน้าจอเรือนไมล์ครับสวยใสไม่มีรอยขีดข่วนครับนะฮะกรอบเรือนไมล์นะครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงนะครับปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะคันนี้กุญแจกี่ดอกวิน กุญแจมี3ดอกนะฮะและกุญแจกล่องด้านหลังนะฮะปี๊บหลังก็มีมาให้ครบเลยหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยนะครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับนี่ฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆไม่มีเรือนรางนะครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับตุ้มไปแฮนด์เดิมพอนี้กาดแฮนด์เดิมนะฮะมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมไม่คดไม่งอนะฮะกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งครับตัวอักษรต่างๆไม่มีเรือนรางชุดครอบถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังสวยครับไม่มีรอยนะฮะสติ๊กเกอร์ warning ด้านล่างนะครับก็มีมาให้ครบตัวครอบถังก็บอกว่าก็จะมีรอยขนแมวเล็กน้อยครับตามการใช้งานแต่ไม่มีแตกร้าวนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนสภาพเหมือนใหม่เป็นหนังเดิมติดรถจากศูนย์ไม่มีขาดไม่มีรูเช่นเดียวกันคันนี้ครับมาพร้อมกับกล่องด้านข้างแต่งนะครับจาก K2 นะครับด้านหลัง3ใบพร้อมกับ rack ขายึดแบบตรงรุ่นแข็งแรงมากๆด้านหน้าครับนี่ฮะชิวหน้าเดิมนะครับสวยใสน็อตเดิมทุกตัวนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสเช่นเดียวกันครับแทบไม่มีรอยหินเลยนะฮะ ปากนกเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวคันนี้มาพร้อมกับชุดไฟสปอตไลท์ คู่หน้าถึง2คู่นะครับแล้วก็ crash bar ด้านหน้านะครับด้านข้างครับอีก2ข้างนะฮะให้มาแบบจัดเต็มกระบอกโช้คด้านข้างครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้าง บังโคลนหน้าเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางหน้าหลังครับเบิกใหม่นะครับสภาพที่ประมาณ 90% ครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้าครับนี่ฮะรอยกลึงเดิมยังอยู่นะครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ไฟทับทิมอยู่ครบครับ นะฮะคาลิปเปอร์สวยไม่มีรอยนะครับแผงหม้อน้ำครับ เดิมครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมแน่นอนคอท่อด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนแฟริ่งฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับแตกร้าวเฟรมเดิมสวยครับ นี่ฮะฝาวาล์วครับไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีคราบกาวครับแข้งเครื่องฝั่งขวาเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าขวายางเต็มครับคันเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน ดีครับ รอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งเป็นไงครับ ดีครับ บิดติดมือครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันยางหลังครับนี่ฮะ 90% นะครับเส้นนะฮะเส้นสียางยังอยู่นะครับกันดีดล้อหลังเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวนะฮะ นี่ครับท้ายสั้นเดิมครับขอไปครับท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมครับไฟท้ายเดิมสวยนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนแล้วก็มาจากจังหวัดนครราชสีมาครับเรารับซื้อทั่วประเทศนะฮะโซลาเตอร์ครับเดิมๆติดรถจากศูนย์ครับขาวใสมากๆสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับ ไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานแฟริ่งฝั่งซ้ายให้ดูครับนี่สติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่นี่นะฮะ พักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มครับไม่สึกครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่ง แข็งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนี่ฮะไม่มีทำสีไม่มีเก็บงานครับแฟริ่งฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดครับไม่มีขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสกับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะครับเอาละฮะ คันนี้ครับเป็นรถปี 2019 ครับเป็นคศ19 เลยเลขไมล์ 3,000 กิโลเมตรรถใช้มือเดียว Full Option 169,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับสภาพนี้ ดาวเริ่มต้นเพียง 59,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา TRK 502 นะครับตอนนี้เรามีให้เลือกถึง 3 คันครับที่ร้านชอบออปชั่นแบบไหนเลขไมล์เท่าไหร่มีให้เลือกถึง 3 คันครับรีบมาเลือกครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ